ผมขอยื่นหลักฐานให้ทุกท่านดูครับ
ไม่ต้องหรอกครับ ผมจะฟ้องกลับทนายจำเลย
ผมขอเสนอให้พักการพิจารณาคดีนี้ก่อน แล้วมาฟังหลักฐานนี้ครับ
ขออนุญาตเปิดหลักฐานครับ นี่คือบ้านราคา สามสิบ ล้าน และบุกรุกพื้นที่อุทยานครับ แล้วที่สำคัญนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของผู้พิพากษาชาตรี ขอหลักฐานเพิ่มครับ บ้านราคา สามสิบ ล้าน ผมก็คิดตามนะครับ ลำพังเงินเดือนของท่านผู้พิพากษาเนี่ยจะหามาได้ยังไง แต่ท่านผู้พิพากษาชาตรีหาซื้อมาได้ครับ ในราคาเพียง ห้า ล้านเท่านั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่บุกรุกที่ดินอุทยานนี่ก็ว่าผิดแล้วนะ เฮ้ยแล้วอย่างนี้ก็เรียกว่าคอร์รัปชันอีกหรือเปล่าครับเนี่ย อย่างนี้มันต้องออกนะครับอย่างนี้ต้องออกนะครับ
ใช่ฮะ นี่คุณพ่อเพื่อนผมนี่เป็นพ่อเป็นอัยการเหมือนกัน ยังไม่รวยเท่านี้เลยนะครับเนี่ย
ผมขอถอดถอนท่านผู้พิพากษาชาตรีจากการพิจารณาคดี เพราะฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะไต่สวนคดีนี้ได้อย่างยุติธรรมครับ
ผมขอเสนอให้หยุดพักการพิจารณาคดีนี้ แล้วก็ตรวจสอบหาหลักฐาน และเพื่อตรวจสอบผู้พิพากษาก่อนครับ